ค่ะ ตอนนี้นะคะขบวนแห่ก็ได้เข้ามาในห้องอเนกประสงค์แล้วนะคะ ท่านผอ.หาญพิทักษ์สาลีกับบุตรสาวนะคะ
วันนี้มาในโทนสีฟ้านะคะ ค่ะจุดนี้ก็จะเป็นจุดคัด จุดลงทะเบียนเนาะจ้ะ ก็ตอนนี้นะคะทางผู้นำก็กำลัง ทยอยเข้ามาใน ห้องอเนกประสงค์นะคะก็ทยอยกันเข้ามานะคะ
ค่ะ ทางด้านนี้ก็เป็นท่านผู้ใหญ่นะคะ ผู้ใหญ่บ้านค่ะ
ก็จะเป็นจุดลงทะเบียนเนาะ
ผู้ช่วยนะคะ ผู้ช่วยผู้หญิงทั้งสี่ท่านเลยนะคะก็เป็น
ค่ะ ผู้นำสาวสวยของเราก็มาหลายท่านเลยนะคะมันนี่งามแท้นอ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะคะ
อันนั้นไหนชุดผ้าไหมกับเขานะรีบจะ โอกาสหน้านี่ร้อยจะน้อยเกษียณกัน ค่ะตอนนี้นะคะก็จะเป็น ท่าน ผู้นำนะคะนี่ก็จะเป็นท่านสทนะคะสทตำบลละเขตของเรานะคะแล้วก็จะมีท่านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะคะก็กำลังลงทะเบียนในขณะนี้นะคะก็จะมีอดีต นะคะอดีตกำนันของตำบลละเขตของเรานะคะท่านก็ได้มาร่วม งานมุทิตาเกษียณราชการวันนี้ด้วยนะคะ
วันนี้ค่ะใน
ค่ะ ทางด้านเสื้อเหลืองเนี่ยนะคะก็จะเป็นประธานโรงเรียนของบ้านละเขตของเรานะคะแล้วก็ จะมี ทางผู้ใหญ่บ้านนะคะแล้วก็ ทางผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะคะก็ได้มาร่วมในงานมุทิตาเกษียณวันนี้ด้วยนะคะก็มาหลายท่านเลยนะคะ